และวันนี้นะครับ ถือเป็นอีกหนึ่งวันที่สำคัญที่เรา บี เค เค วิภาวดีได้ร่วมงานเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่จาก Mercedes-AMG ที่ Mercedes-Benz Thailand จัดขึ้น ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นการเปิดตัวเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย แต่ยังเป็นการเปิดตัวรถยนต์ที่สะท้อนถึงความหรูหราและสมรรถนะที่ไม่เหมือนใคร มาที่รุ่นแรกนะครับ Mercedes-AMG GT63 ที่ถือเป็นสุดยอดรถสปอร์ตหรูระดับตำนาน โดยมาพร้อมกับเครื่องยนต์ วี แปด Bi-Turbo ขนาด สี่ ลิตร ที่ให้พลังสูงสุดถึง หกร้อยสามสิบเก้า แรงม้า โดยระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ เก้า สปีด และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ โฟร์ เมติก Plus ที่พร้อมให้คุณสัมผัสกับประสบการณ์การขับขี่ระดับโลก ต่อมานะครับ จะเป็นรุ่น Mercedes-AMG G หกสาม ซึ่งรุ่นนี้ครับ ได้รับการออกแบบให้มีความดุดันและทนทาน ในขณะเดียวกันก็ให้ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ติดตั้งเครื่องยนต์ วี แปด Bi-Turbo ขนาด สี่ ลิตร ที่มีพละกำลังสูงสุดถึง ห้าร้อยแปดสิบห้า แรงม้า ด้วยระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ ทำให้การขับขี่ทุกบนสภาพถนนเปี่ยมด้วยความมั่นใจ และมาที่รุ่นสุดท้ายของงานนะครับ จะเป็นรุ่น Mercedes-AMG SL ห้าสิบห้า โฟร์ เมติก Plus ซึ่งคือรถสปอร์ตเปิดประทุนที่ได้ผสมผสานระหว่างความสปอร์ตหรูหราและสมรรถนะที่เหนือชั้น มาพร้อมกับเครื่องยนต์ วี แปด Bi-Turbo ขนาด สี่ ลิตร ที่ให้กำลังสูงสุดถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า ทำให้การขับขี่ของตัวรถไม่ใช่แค่เรื่องของความเร็ว แต่ยังเป็นการสัมผัสถึงความสง่างาม ที่ผสมผสานเทคโนโลยีที่ทันสมัยไว้อย่างลงตัว และวันนี้ขอขอบคุณ Mercedes-Benz Thailand ที่ให้เกียรติเราได้มาร่วมงานในครั้งนี้ และถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจ อย่าลืมติดต่อเรามาที่ BenzBKK วิภาวดีนะครับ